สวัสดีจ้าวันนี้จะมาสอนทำลาบด้วยการทำลาบแบบใส่ผงสำเร็จนะคะ เริ่มกันเลย คั่วหมูหรือไก่ให้สุกนะคะ เตรียมหอมผักชีที่หั่นไว้ แล้วก็เอามาเทใส่หม้อที่เราคั่วหมูไก่เนื้อที่สุกไว้แล้วนะคะ ปรุงเครื่องจ้า ผงนัวจ้า ข้าวคั่วจ้า ใส่ไปเลย น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพิ่มอรรถรสค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสลาบ ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนหรือ 2 ช้อนนะคะ ตามความเข้มค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มไปอีกค่ะ อันนี้ชอบความเข้มข้นนะคะ ก็เพิ่มเข้าไปอีกเรื่อยๆนะคะ โอ้ยเขย่าไม่ลงสักที มือเดียวไม่ถนัด คนเลยค่ะ คนคนให้เข้าๆกันไปเลย เข้ากันแล้วตกแต่งใส่จานเลยจ้ะ ตกแต่งใส่จานให้สวยงามเลยนะคะ อันนี้เกลียดความดำของมือเหลือเกิน เทใส่จานให้เรียบร้อยมาดูกันเลยจ้าความแซ่บเป็นยังไงนะคะ ซูมเข้าไปค่ะ ซูมเข้าไป เรียบร้อยจ้า จะกินเป็นคำแบบนี้ก็ได้ กินกับข้าวก็ได้นะจ๊ะ รับรองเกลี้ยงตับ